นี่เลยค่ะทุกคนข้างบนนี้ก็โอ้ยอย่างนี้พร้อมกินแล้วนะคะเนี่ย โอ้ยทองเอก กินไม่ไหวแล้วเนาะทองเอกเนาะ ข้างๆแอปเปิลเมื่อกี้ก็ลูกพรุนค่ะทุกคนนี่ค่ะอยากให้มาเก็บด้วยกันทุกคนนะ โอ้ย ดูทุกคนข้างบนนะคะค่ะ นี่เราก็เก็บไป เก็บไปตำก็ได้นะคะมันเปรี้ยวอยู่ เห็นไหมคะอืม โอ้ยทุกคนมามาค่ะมาเก็บด้วยกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทองเอกไทยเดนมาร์กค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่แล้วก็ทองเอกนะคะ จะพาทุกคนไปเก็บผลไม้เมืองหนาวนะคะ ผลไม้ที่เดนมาร์กนี่แหละค่ะ แบบฟินฟินฟรีฟรีนะคะ เก็บแบบจุกๆไปเลยนะคะทุกคน ก่อนอื่นก็ขอฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณแม่แล้วก็ทองเอกทำช่อง แล้วก็ทำ อี พี ต่อๆไปมาให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปเริ่มไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะทุกคน อัปเดตแอปเปิลค่ะทุกคน อืมแอปเปิลตัวนี้มันเป็นสีแบบทองทองนะคะ แล้วร่วงหมดเลยค่ะทุกคนจับนิดเดียวร่วงหมดเลยนะคะ ลูกมันจะเท่านี้ <laughs> มันเป็นแอปเปิลจิ๋ว นี่นะคะแอปเปิลจิ๋วเนาะ นี่ลูกมันแค่นี้เองอะทุกคนแล้วมันร่วงแล้วค่ะ อืม หวาน อย่างหวานเลยค่ะทุกคน อืม ทองเอก ทองเอกกินลูกนี้ลูก กินดู หวานนะลูกหวานหวานทองเอกหวาน อืม เดี๋ยวให้ทุกคนดูมันร่วงหมดแล้วเป็นแอปเปิลน้ำผึ้งเนาะแอปเปิลน้ำผึ้งนะคะไปเก็บกันค่ะทุกคน กัดเลยทองเอกกัดเลยกัดเลย อืมกัดเลย นู่นนู่นมันร่วงลงแล้วลูก นี่เห็นไหมคะมันร่วงค่ะทุกคน เดี๋ยวคุณแม่จะเก็บไปค่ะ เมื่อกี้ไป ไปจับ ต้นมันไปจับลูกมันนะคะมันร่วงค่ะทุกคน ร่วงมาแล้วอร่อยมากเลยค่ะอร่อยมากๆอร่อยมากคือเขาเขาโตได้เท่านี้แหละค่ะเพราะว่าเขาพันธุ์เขาแบบนี้นะคะเหมือนพุทราค่ะ อืม เด็กๆแถวนี้ก็เยอะไม่มาเก็บกินนะลูกเนาะ มันอร่อยนะเนี่ย ไม่มีคนกินเลยค่ะทุกคน ปลูกไว้ทำไมเนาะอืม เยอะแยะไปหมดค่ะทุกคนฟรีค่ะ อ่ะเก็บค่ะทุกคน เดี๋ยวมันจะร่วงหมดค่ะเดี๋ยวมันจะโรยหมดเนี่ยมันเตรียมร่วงแล้วค่ะ อืม นี่ทองเอก ทองเอกร้อน <laughs> ทองเอกร้อนเริ่มงอแงทุกคนนะเห็นไหมคะมันร่วงลงทุกคน มันร่วงลงโอ้ย แอปเปิลน้ำผึ้งค่ะคุณแม่เรียกคุณแม่ตั้งชื่อให้หมด <laughs> โอ้ย ตั้งชื่อให้เขาใหม่หมดเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคนข้างบนนี้ก็โอ้ยอย่างเยอะ โอ้ร่วงไปแล้ว นี่นะคะทุกคนเหมือนพุทราเลยค่ะรสชาติคล้ายๆพุทราเลยนะคะ ตรงนี้หวาน นี่ นู่นเลยค่ะใต้รถเข็นทองเอกคุณแม่ก็เตรียมพลาสติกมาด้วยนะคะแต่ยังไม่ได้ใส่จะให้ดูก่อน <laughs> นี่ ของฟรีค่ะทุกคนไปค่ะ ทองเอกชอบกินมากเลยนะคะ เก็บมาเมื่อกี้ กัดกินกัดกินเลยค่ะทองเอกเยี่ยมไหมเยี่ยมไหมลูกเยี่ยมไหม เยี่ยมไหมกู๊ดโอ้ยเก่งจังเลย ทองเอกกินแต่ผลไม้ <laughs> ทองเอกชอบมากเลยค่ะผลไม้ฟรีเนาะตังก็ไม่ได้จ่ายเนาะ แอปเปิลต้นนี้ก็ ร่วงค่ะทุกคน แอปเปิลร่วงมาหมดเลยค่ะ โดนแดดเผาร่วงลงมานะคะ น่าจะน้ำน้อยอ่ะเลยเลยร่วงนะคะทุกคน ดู เต็มไปหมดเลยค่ะ อืมแล้วลูกใหญ่ๆนี่พร้อมกินแล้วนะคะเนี่ย อืมนุ่นทองเอกกินอยู่นะคะไปดูทองเอก ทองเอก กินแอปเปิลเหรอลูกอ่ะนี่ลูกนี้ โอ้ยทองเอก กินไม่ไหวแล้วเนาะทองเอกเนาะ เออทองเอกกินไม่ไหวแล้วทองเอกอิ่มแล้วค่ะทุกคน อ่ะทองเอกอ่ะพยายามกัดนะคะ อ๋อกัดได้ไหมอ่ะ กัดไม่ได้เอาทิ้งทำไม อืม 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 หวานหวานหวานอยู่นะทองเอก ต้นนี้ไม่ค่อยร่วงนะคะ ต้นนี้ต้นนี้ยังอยู่เยอะอยู่ไม่ร่วง อืม ยังอยู่เยอะ อันนี้คงจะได้กินต้นนี้เลยเนาะ ทองเอก เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะ อีกสักสองสัปดาห์มาเก็บใหม่ สองสัปดาห์มาเก็บใหม่นะคะ เพราะว่ามันยังไม่พร้อมทาน อันนี้ นี่ทุกคน ยังเยอะค่ะ แอปเปิลปีนี้ติดเยอะมากค่ะทุกคน เป็นก้อนเลยนะคะ เป็นก้อนเลยค่ะทุกคน ข้างๆแอปเปิลเมื่อกี้ก็ลูกพรุนค่ะทุกคน นี่ อืม ยังไม่สุกค่ะ ยังไม่สุก เห็นแบบ เห็นอย่างนี้นะคะ ยังไม่สุกค่ะทุกคน แม่คิดว่ามันสุกแล้ว <laughs> มันเหี่ยวเฉยๆนะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้มันแดดค่ะ ใบเหี่ยวหมดเลย นู่นทองเอกมันร่วงเต็มพื้นนะลูก มันเหี่ยวไงลูก เห็นไหม มันเหี่ยวค่ะทุกคน พรุนเหี่ยว แดด แดดดีดี เห็นไหมคะ อืม โอ้ยมันยังไม่สุก ทองเอกเอ้ยมันยังไม่สุกอะลูก นี่ค่ะทุกคน เสียดายค่ะ มัน มันเหี่ยวค่ะทุกคน ต้นเหี่ยว มันแล้งนะคะ อืม ทุกคนมาดู ดูต้นนี้ ต้นนี้ต้องลูกใหญ่แน่ๆค่ะทุกคน อันนี้มันเป็นพันธุ์ใหญ่ค่ะ อันนี้ต้องแอปเปิลใหญ่แน่ๆเลย ดูสิ เนี่ยค่ะ เอา ลูก นู่นนะทุกคน โอ้ย ตรงนี้มันต้องลูกใหญ่แน่ๆค่ะ ต้องเป็นแบบพันธุ์ใหญ่เบ้อเร่อ ต้นนี้สีแดงสวยๆค่ะทุกคน สีแบบแปรดมาก โอ้ยสีสวยต้นนี้ คุณแม่ชอบค่ะ ต้นนี้ข้างในน่าจะสีแดงนะคะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวกินดู อืม ไม่แดงค่ะทุกคน สีไม่แดงเหมือนของที่บ้านคุณป้านะคะ แต่ว่า ฝาดๆอยู่นิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะสุกมาคงจะอร่อยมากค่ะ นี่ โห ต้นนี้ ต้นนี้ร่วง ร่วงมาเยอะค่ะ อืม มันคงแน่นไปเนาะ มันคงแน่นค่ะทุกคน ดู โอ้โห จะเยอะไปไหนคะทุกคนเนี่ย นี่ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคน ร่วงเหมือนกัน ถัดมา นี่ เดี๋ยวพาไปดูลูกแพร ตรงนู้นลูกแพรนะคะ โอ้ยทุกคนดูลูกแพร โอ้โห อ่ะทองเอก อ่ะเก็บเลย เก็บเลยทองเอก เก็บ <laughs> มันยังไม่สุกลูก มันยังไม่สุก ยังไม่สุกหรอกทองเอกเอ้ย ลูกแพรก็เท่าเท่าแอปเปิลค่ะทุกคน ยังไม่สุกนะคะ โอ้ยต้นนี้ดก ดกมากลูกแพร ลูกแพรดกค่ะ <laughs> ทองเอกได้เยอะแล้วนะคะ เก็บสะสม ใช่โดมินิกเราจะเอฟเหรอ สิ โอ้ย เยอะมากค่ะทุกคน นอนเรียงอยู่ค่ะ <laughs> นอนเรียง เอาเอาสักลูกไหมลูก Vil du have en? ไป อืม You want one? สิ เอาลูกหนึ่งอ่ะ หนูจะไปไหน หนูจะไปไหน เอาเอาไปทิ้งทำไมเนี่ย ไป เก็บแอปเปิลไป หืมซีเอฟเหรอ หืม อืม Vil du ikke plukke? เก็บไหม ไป plukke? ทองเอกก็มาถึงสนามเด็กเล่นค่ะทุกคน ตรงนี้แหละค่ะ ข้างหมู่บ้าน ข้างๆสนามเด็กเล่นตรงนู้นก็เป็นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลลูกแพรหมดเลยนะอ่ะทองเอกมาข้ามโดมินิกข้าม มันร้อนนะลูก มันร้อนไม่มีคนมาเล่นเลยลูกเห็นไหม ไม่มีคนมาเล่นเลย มันร้อนนะลูก อืม ค่ะ ทองเอกก็สนุกใหญ่เลยค่ะ เล่นคนเดียวร้อนก็ร้อนนะคะ ข้างหลังวิวข้างหลังนู้นนะคะ ทุกคนเป็นแอปเปิลหมดเลยนะคะ <laughs> แอปเปิลลูกแพร เล่นหิวหิวก็เก็บแอปเปิลกินนะคะ ดีมากเลยค่ะ เออ <laughs> เย้ฮาเย้ทองเอก บอกแล้วค่ะมันเยอะค่ะทุกคน <laughs> ข้างๆสนามเด็กเล่นเราก็มีแต่ผลไม้นะคะ โอ้ยต้นนี้มันจะโยกไปไหนดกจนแบบว่าเป็นก้อนนะทุกคน <laughs> มันมันไม่โตนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เพราะมันมันดกเกินค่ะ มันเป็นก้อนนะคะ มันต้องมีคนมาเก็บออกนะคะ แต่มันเป็นของสาธารณะมันไม่มีใครมาเก็บออกค่ะทุกคน <laughs> ดู มันจะดกไปไหนเนี่ย ทุกคนดูนะคะ มันเป็นก้อนนะทุกคน โอ้โห ต้นข้างๆกันนี่ก็แบบว่า พระเจ้าจอร์จ โอ้โห จะเยอะไปไหนคะเนี่ย ดูทุกคน ไม่มีใครกินเขานะคะ ก็กินไม่ไหวค่ะ มันเยอะ เนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ มีแต่แอปเปิลกับต้นแพรค่ะ แถวๆนี้ นู่นค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็ใช่นะคะ ไม่ใช่แค่สองสามต้นนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหลังนู้นก็แอปเปิลค่ะ ปลูกไว้จนแบบว่า ไม่กินกันอ่ะ มันเยอะนะคะทุกคน คือมันเยอะเกินไปค่ะ คือถ้ามันมีต้นสองต้นเขาคงจะกินค่ะ อันนี้มันเยอะนะคะ <laughs> ใครจะไปกินไหวคะมันดูมันดกนะ ความดกมันนะทุกคน อ่ะ คนดู เนี่ยค่ะ แพรนะคะ แล้วก็แอปเปิล ตรงนี้แดงแดงทุกคนดูดูลูกตรงนี้ ลูกแอปเปิลตรงนี้นะคะ ดู พระเจ้าจอร์จ <laughs> คุณแม่ก็บอกว่า คือมาปีไหนมันก็โดก็สุกอย่างเงี้ยค่ะ ทุกปีนะคะ คุณแม่ก็โอ้ย คือภาษาอีสานเรียกว่าสะออนค่ะ คือแบบ อดที่จะแบบว่าเออถ่ายรูปหรือว่า ถ่ายวิดีโอไม่ได้นะคะ ก็เอามาฝากทุกคนแล้วกันนะคะ อยากให้มาเก็บด้วยกันทุกคนนะ โอ้ย ดูทุกคนข้างบนนะคะ มันจะ <laughs> แล้วท้องฟ้าสีฟ้าวันนี้สวยมากเลยค่ะ โอ้โห จะเยอะไปไหนเนี่ย พระเจ้าจอร์จ ดูเป็นก้อนนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวอีกสักประมาณสักสองสัปดาห์ค่ะ มันจะแก่จัดค่ะทุกคน แล้วก็มันจะอร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้เราก็เก็บไป เก็บไปตำก็ได้นะคะ มันเปรี้ยวอยู่ เห็นไหมคะอืม โอ้ทุกคนมา มาค่ะ มาเก็บด้วยกัน เอ็นดูทองเอกค่ะทุกคน ไปเก็บผลไม้กับคุณแม่จนหลับไปเลยนะคะ ขากลับหลับค่ะทุกคน สงสารนะคะ <laughs> ร้อนค่ะ หน้าแดงไปหมดเลยค่ะ ทองเอกกลับแล้วนะคะทุกคน ฝันดีนะทองเอก นี่ไงคะ มีแต่หอยแมลงภู่นะคะทุกคน มาเลยมาช่วยกันเก็บนะคะทุกคน เอา ใครจะมาเก็บกับหอยกับทองเอกนะคะ มาค่ะมา ขึ้นมาให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย อืม โอ้ย ทุกคนหาอยู่หากินง่ายง่ายเดนมาร์กนะคะ เอาไปเลือกอะเอาไปเลือกหอยให้หน่อยเร็วทองเอก อ่ะทองเอกไปเลือกหอยให้หน่อย เอาเราเลือกหอยเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะคะทุกคน ตัวเล็กๆไม่เอา ค่ะคุณแม่กลับมาบ้านแล้วค่ะ ก็ต้มหอยนะคะ แล้วก็ เอามาแกะให้ทุกคนดูค่ะ